สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของคนเกิดปีมะเส็งกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง คนเกิดปีมะเส็ง ปลายปี หกเจ็ด หรือธันวาหกเจ็ด นะคะ คนเกิดปีมะเส็งมันมีเกณฑ์เดินทางต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศนะคะ เป็นไพ่ขึ้นมาลักษณะประมาณนี้ หรือถ้าเรื่องของการกระทำทำอะไรไว้บางอย่างสำเร็จแล้ว แล้วก็จากไป หรือว่าไม่พอใจกับสิ่งสิ่งนั้น แม้กระทั่งเรื่องของ ความรักหรือเรื่องของอะไรบางอย่างก็คือ เรา ปล่อยใจเปลี่ยนใจคือเลิกลา คือเราเลิกลาเราทำสำเร็จแล้ว แล้วเราก็ทิ้งมัน เราก็จากไป ประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ได้การเดินทาง ได้พบได้เจอสิ่งอะไรสิ่งแปลกใหม่ ถือว่าดีไหม ถือว่าดี คือเป็นคนมีความสามารถนะ คนเกิดปีมะเส็งเป็นคนมีความรู้ความสามารถ เรียนมาอย่างหนึ่งไปทำอีกอย่างหนึ่ง หรือว่า งานที่เราตั้งใจไม่ได้ แต่งานที่เราไม่ตั้งใจเราได้ประมาณอย่างนี้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ของคน เก่งและก็ มีความสามารถนะคะ ทางด้านของการเงินมีการขยับขยาย ทางด้านของการเงินมีการ ได้เงินจากธุรกิจหรือการลงทุนนะคะ ได้ ขยับขยายถือว่าการเงินดีไหม คาดหวังในส่วนของการเงินก็ประสบความสำเร็จ แต่เป็นไพ่ของคนบุกของลุย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ต้องทำงานเหมือนผู้ชาย แต่ไพ่เนี้ย ถ้า ถ้าเปรียบเทียบระหว่างผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายก็ดีหน่อยหนึ่งไม่เหนื่อย ถ้าผู้หญิง ถ้าเป็นไพ่ของผู้หญิงมีความ เหนื่อยมาก แต่ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ของ เอ่อ การปล่อยวางนะ คนเกิดปีมะเส็งอย่าไปคาดหวังอะไร ถ้าไม่คาดหวังอะจะกลับประสบความสำเร็จ แต่คาดหวังสิ่งหนึ่ง สิ่งที่เราคาดหวังไม่ได้ แต่สิ่งที่เราไม่คาดหวังกลับได้ กลับประสบความสำเร็จ ไพ่ออกมาประมาณนี้นะคะ ถ้าผู้หญิงทำงานกับผู้ชายก็ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าผู้ชายก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของผู้หญิง ผู้หญิงช่วยเหลือถึงประสบความสำเร็จ เป็นไพ่จะประมาณนี้ แต่ถ้าผู้หญิงทำงานกับผู้หญิงด้วยกันก็จะเกิดความขัดแย้งกันนะคะ สิ่งที่สำเร็จก็คือสำเร็จได้เดินทางได้ท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศ แต่ไพ่อันเนี้ยบอกว่าบางคนเน้นเรื่องของการไปปฏิบัติธรรมบ้างก็ดีนะคะ ถือว่าถ้าปฏิบัติธรรม บ้างช่วงนี้ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆนะคะ และปลายปีก็ดีแน่ เพราะไพ่เนี้ยบอกว่าปลายปี สิ่งที่คุณไม่คาดคิดก็จะประสบผลสำเร็จ แต่สิ่งที่คุณทำอยู่คุณทิ้งไปนะคะ ทิ้งไปแล้วคุณก็ไปจับสิ่งอื่นประสบผลสำเร็จนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ